สบายดีครับ สบายดีทุกท่านนะครับ สบายดีจากหลวงพระบางครับ เมืองมรดกโลก ครับวันนี้ผมยังอยู่ที่เมืองหลวงพระบางนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่หลวงพระบางครับ ก็วันนี้ก็จะขออนุญาตพาท่านนะครับ มาเลาะตลาดตะลีนะครับ ตลาดยามแลงนะครับ หรือว่าถนนอ่าคนย่างหรือว่าถนนคนเดินนะครับ ที่ตลาดมืดนะครับ ที่ใจกลางนะครับ นครหลวงพระบางครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณทางขึ้นนะครับ ที่พระธาตุภูสีนะครับ ใกล้กับหอพระบางนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วนะครับ ก็จะถือโอกาสนะครับ พาท่านมาเลาะตลาดตะลียามค่ำคืนนะครับบรรยากาศส่วนนี้ก็จะเป็นสวนลาดแรงนะครับ ซึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงสี่แยกนะครับ ตลาดมืดนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับ ก็จะมีบรรยากาศที่คลึกครื้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญบริเวณนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ หรือว่าถนนคนย่างนะครับ เป็นย่านการจำหน่ายสินค้านะครับพวกงานฝีมือนะครับ งานศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะครับ ของฝากของนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นก็จะมีพี่น้องนครหลวงพระบางนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนม้งนะครับ ที่สังเกตแล้วก็การพูดกันจานะครับ ก็จะนำสินค้ามาวางขายตั้งแต่ช่วงตอนเย็นนะครับไปวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าคนมากพอสมควรนะครับ ที่มาเดินตลาดมืดวันนี้นะครับ ก็จะมีสินค้าจำหน่ายมากมายก่ายกองนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากติดไม้ติดมือกันครับ ก็ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาของมาขายต่างๆนะครับ มาวางไว้นี่ก็จะเป็นพวกงานฝีมือเป็นกระเป๋า อ่า เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงานฝีมือนะที่ทำมาจากแฮนด์เมดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะกางเกงช้างนี่มีเยอะแยะเลยนะครับ ที่หลวงพระบางนะครับ ก็สินค้าส่วนหนึ่งก็ มาจากหลายๆแขวงหลายๆที่นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมบ้าง ผ้าฝ้ายบ้างนะครับผ้าสำเร็จรูปบ้าง นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าถุงแล้วก็ ผ้าปูโต๊ะนะครับผ้าเบียง นี้ก็จะเป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมาจากบ้านผานม นะครับแหล่งทอผ้าขนาดใหญ่ของหลวงพระบางและมีชื่อเสียง อันนี้ก็จะเป็นงานประดิษฐ์ประดอยนะครับพวกกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมที่นอนแล้วก็ผ้ากันเปื้อน นะครับ กระเป๋านะครับอันนี้ก็เป็นย่าม วันนี้ก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ ที่มาเดินถนนคนเดินแห่งนี้ นะครับทุกๆวัน ถนนคนเดินแห่งนี้ก็จะเปิดนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับก็ จะมีนักท่องเที่ยวคลาคล่ำไม่ว่านักท่องเที่ยวชาวลาว คนจีนคนเวียดนามแล้วก็คนไทย การเดินทางมาที่นครหลวงพระบางก็สะดวกสบายครับ ผมเองก็มาทางเรือครับนั่งเรือมาสองวัน ตั้งแต่เมืองห้วยทรายก็มาพักที่ปากแบงหนึ่งคืน ครับจากปากแบงก็มาที่ถึงหลวงพระบางนะครับ ก็ถือโอกาสมาเดินที่ถนนคนเดินแห่งนี้ครับ นี่ก็เป็นพวกภาพวาดนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปเป็น ใส่กรอบรูปสวยๆนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพปัก พื้นเมืองผ้าม้งนี่ก็เป็นกระโปรงม้งนะครับ ก็วันนี้ก็คนเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า แต่ละคนก็อยากจะมาพักผ่อนอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็บางส่วนก็จะถือโอกาสไปสรงน้ำพระบางครับ เพราะว่าคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สรงน้ำพระบางคืนสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการอัญเชิญพระบางกลับหอ วันนี้จึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่ยัง ไม่มีโอกาสที่จะมาสรงน้ำพระบาง จึงทำให้ถนนคนเดินแห่งนี้ก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะ ทั้งผู้ที่จะมาจับจ่ายสินค้านี่เป็นพวก กำไลนะครับ กำไลแขนนะครับนี่พวกเครื่องหยก ไม้แกะสลักทั้งหลาย นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านของคนจีนนะครับที่เริ่มเข้ามา จำหน่ายเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะครับ เริ่มเข้ามา วาง สินค้าหรือเริ่มมีธุรกิจในหลวงพระบางมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นพวกผ้าทอ นี่ก็เป็นพวก กล้วยฉาบนะครับพวกสมุนไพรแล้วก็อันนี้ก็ไข่แผ่นครับ นี่ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าสานนะครับ กระเป๋า ที่หุ้มด้วยผ้านี่ก็เป็นพวกงานผ้าทอ เครื่องเงินนะครับเครื่องเงินเทียมก็มี ครับนี่ก็เป็นกระเป๋า ก็ใครอยากได้อะไรก็มาเซาะมาหาได้นะครับที่ ถนนคนเดินนะครับหรือว่าถนนคนย่าง อาหารการกินก็มีครับย่านนี้มีเยอะแยะนะครับนี่ก็ พวกน้ำทั้งหลายนะครับ ไอศครีมนะครับ มีหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพวกอะไรฮอทดอก ทอด นะครับนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับจะใกล้กับ บริเวณหน้าวัดใหม่สุวรรณภูมารามแล้วนะครับก็ จะเป็นบริเวณย่าน ที่มีคน เดินน่าจะมากพอสมควรนะครับเพราะว่า วันนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ที่หลั่งไหลกันมาสรงน้ำพระบางนะซึ่งเป็นพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองนะครับของหลวงพระบางนะครับนี่ก็ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ ย่านหน้าวัดใหม่นะครับก็มีการจำหน่ายไอศครีม คนลาวเขาเรียกว่ากะแลมนะครับกะแลมไอศครีมทอดก็มี ครับย่านนี้ก็จะมี พวกเครื่องเงินบ้างอาหารการกินขนมปัง นะ เดินไปอีกนิดนะครับก็จะ ถึงหน้าวัดใหม่แล้วจะไปดูบรรยากาศค่ำคืนนี้ ที่วัดใหม่สุวรรณภูมารามนะครับก็ คืนนี้ก็สรงน้ำพระบางคืนสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการอัญเชิญพระบางกับหอประดิษฐานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนี่แหละครับ ทุกๆปีก็จะมีการอัญเชิญพระบางลงสงนะครับ สรงน้ำตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าครับวันนี้ก็คืนที่สิบเก้าแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบครับก็จะมีการอัญเชิญพระบางกลับ เราจะเห็นว่าบริเวณหน้าวัดใหม่สุวรรณภูมารามนะครับ ก็จะมีทั้งคุณพระคุณเจ้าแล้วก็พี่น้องชาวลาวทั้งหลาย ครับที่ มีใจบุญสุนทานนะครับจะมาสรงน้ำพระบาง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและแก่ครอบครัว ท่านก็สามารถมาบูชา น้ำสรงพระน้ำขมิ้นส้มปล่อย ครับดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ถ้าหากแต่งกายไม่สุภาพก็มี ซิ่นอะไรเช่าอยู่บริเวณหน้าวัดนี่นะครับ ครับก็ถือว่าบรรยากาศบุญปีใหม่ที่นี่หลวงพระบางก็คึกคัก ไปด้วยผู้คนนะครับโดยเฉพาะบริเวณหน้าวัดใหม่ สุวรรณภูมารามนะครับที่จะคลาคล่ำนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
เนาะที่จะส่งพระบางนี้เนาะ
ภายในวัดนะครับเราจะเห็นว่าแม้
จะเดิน
จะเป็นเวลายามค่ำคืนก็ตามนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ ชาวหลวงพระบางนะครับรอคอยกันมานาน ในการที่จะได้สรงน้ำพระพุทธรูป
อ่าเดี๋ยวก็ความหอมไม้หอมมือเด้อบรรดาตนญาติโยมเนาะ
คู่บ้านคู่เมืองนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับการสรงน้ำพระบางก็สามวันสามคืน
ในการขึ้นการลงโหดส่งเนาะพญาพระ
แล้วก็คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับ
พญามูละ ค่อยขึ้นค่อยลงเพื่อไว้
ก็ทำให้บรรยากาศถนนคนเดินหรือถนนคนย่าง คึกคักไปด้วยผู้คนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่องบ้านฝ้ายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ